เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟเรื่องเพื่อน อ๋อ เป็นเด็กเสิร์ฟได้พักหนึ่งก็เลื่อนไปเป็นนักร้อง เป็นนักร้องค่ะ ร้องเพลงได้บายบายค่ะ หลงรักคนไกลแลนแล้วมันผิดตรงไหน ไม่ได้ลักแจ้งของใคร แจ้งไปก็ใครผัวฉัน กูเอาตรงเป็นน้อง ออกตอนได้กูจองไว้จ้องจุดเลย ไอ้เก่งจอบดักหน้า เพลงนี้ของใครไอ้น้องของนักร้องด้นดำค่ะใครอะเอเชียไอ้ยา ร้อยเจ้านี้เว้ย นักร้องด้นดำนะเอเชีย เออโยงามเว้ย น้องค่ะ ให้ได้แต่ช่วยปณีเตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งามมีรูปปันอาจ ผิวพรรณปัจจตัน ที่น่ารักปานนี้มาก่อน เกรงชมหรือเปล่าเราไม่เกรงชมพูดจริงนี่ เลยจ้าครับ น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องทำให้เข้มครัดผีสั้นเลยอะ ใส่อะขาดไม่ตึงไง ว้า เย็ดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข้มครัดสั้น คมเว้ย คมคมคม นะค่ะพี่พูดได้พี่ไม่ล้อเล่น รักใครรักจริงเลยจ้าครับ พอดีพี่ไปในดวงว่าหมอว่าปีนี้ อ่าพี่จะมีบุญวัฒนาเลยจ้า วันนี้พี่ไปดูดวงมาเลยจ้าครับ หมอบอกว่าปีนปีนี้นะดวงชะตาของพี่จะได้พบสะพาน ไอ้ไรอะขู่คลอง เออ แม่มไปลมกูกำกมแล้วนู่น สะพานนะแกขู่คลองขึ้นมา อยู่คนเดียวมานานนี่นี่ เลยจ้าครับคนอื่นก็มีเนื้อออกกันเป็น เนื้อขู่เนื้อ เนื้อออกก็มาเร่งเลยนะ ไหนค่ะ ไม่ต้องกลัวน้องไปอยู่กับปีใบเลยจ้าครับ ปียูตีปียูน ไม่ขับแคบเลยอะ อ๋อที่ปียูนี่ไม่ขับแคบกับกว้างกว้าง เลยจ้ากับเป็ดหลายเรื่อง ที่ไหนอะวัดหนู อย่าแรงหลาย มึงพูดให้กูที่ให้ เต้นเดี๋ยวคุยได้ เดี๋ยวเจ้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจ้านี้ เฮ้ยอยู่ช่วยจังใครอะตัวเองอะนะ น้องจ๋าใจอะน้องรู้ไหมพอพี่มาอยู่แค่น้อง รู้สึกว่าหัวใจของพี่มันคล้ายๆกับแมงมุมอะ ใส่อะรู้สึกว่างใหญ่ไง ผมตายกูกับแบบนี้ เกลียดกันเลยกว่าพลาด กำคมเป้ น้องจ๋า ปันปลื้อๆแล้วก็ไม่สามารถจะมาแยกเราออกจากกันได้นะจ๊ะ เลยจ้าครับ น้องใจอะน้องนอนกลางคืนน้องเอากรรไกรมาใส่ใต้หมอนไว้สักอันนะ ใส่อะถึงเราจะอยู่ห้องกันแค่ไหนเราก็ไม่อ้างกรรไกรไง โอ้ยกรรไกรมันทิ่มหูแล้วไปใส่ใต้หมอนเลย ก้มเป็นก้อนนู่นเลย ไงคะ ไงคะ นี่ปีเป็นคนพูดแข็งจังเลยเป็นนักพูดไหมคะไม่ เห็นพูดมันหนักปราดเลยคือเป็นทายาทนั้นคงปี